ใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่เกิดผลลัพธ์นะคะ ให้กลับมาเช็คดูนะคะ2อย่างนี้นะคะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือความรู้สึกนะคะ เพราะทุกครั้งที่เวลาคุณ train ตัวเอง คุณ self-talk กับตัวเอง คุณมีความรู้สึกกับคำพูดแบบนั้นไหม หรือคุณแค่พูดไปเฉยๆ เพราะคุณอย่าลืมว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกเท่านั้นนะคะ ให้กลับมาเช็คดู 2 นั่นคือความเชื่อ เราเชื่อไหมว่าสิ่งที่เรา self-talk มันเป็นแบบที่เราพูดจริงๆ ถ้าคุณยังไม่เชื่อไม่เป็นไร ใส่ความเชื่อใหม่ด้วยการพูดไปทุกวันทุกวันทุกวัน ฝึกบ่อยๆ มันจะกลายเป็นอัตโนมัติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ self-talk แล้วคุณหยุดนะคะ เท่ากับคุณมีแรงต้านและเท่ากับคุณเริ่มไม่เชื่อแล้ว คุณก็จะหยุด self-talk ไปโดยปริยาย ดังนั้นต้องใส่ความเชื่อตัวเองด้วยการไปต่ออย่างเดียวแล้ว self-talk ทุกวันทุกวัน เราอยากเป็นคนสำเร็จเราก็บอกไปเลยว่าฉันเป็นคนสำเร็จนะคะ ฉันเก่งฉันพัฒนาได้ ใส่ความเชื่อแบบนี้ทุกวัน พูดเช้าเย็นก่อนนอนก็ได้ ที่หน้ากระจกก็ได้ พูดให้ได้เยอะที่สุด และใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วยนะคะครูนกยังทำได้เลยครูนกก็เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะครูนกเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Mindset สร้างรวย by krunoksuai ด้วยนะคะครูนกจะทำคลิปดีๆแบบนี้และส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทุกคนเลยค่ะ